ขอบคุณครับ
โอ้
ทำมาได้ไงวะเนี่ย
เออเป็นกรุงเทพเป็นคุณแพ้กรุงเทพที่หลากหลายศิลปินมากจริง
เออ ครับก็พอดีมีแขกรับเชิญมาเยอะวันนี้นะฮะมีทั้งพี่ติ๊กชิโร่ก็มา
เออ พี่ติ๊กก็มาอ้าวเด็กอ๋อเป็นเด็กยกเก้าอี
ครับ อ๋อเป็นเด็กยกเก้าอี้
ครับผม
เฮ้ยเหมือนเลยนะเหมาะเลยอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
เมื่อกี้เมื่อกี้เหมือนดูโชว์อะไรไม่รู้อะ เหมือนโชว์ก๊อปปี้เมื่อกี้เนี่ย
เออ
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 นี่นี่อันนี้เราต้องสร้างบรรยากาศหน่อย
เออโทษครับเก้าอี้ผมตัวหนึ่ง
ไม่มี
โอ้โดมโดมจะนั่งคนเดียวอย่างนี้ไม่ได้
เออเก้าอี้พี่กันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้คนเดียวสองตัวเลยเหรอ
โดม
เออ
โอ้ตูดใหญ่นะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ อ่ะเอาไหมพี่
ครับ
อันนี้ก็ขออนุญาตเปลี่ยนบรรยากาศบ้างดีกว่า
เพลงต่อไปนี้ ใช่ตั้งใจจะมอบให้
เป็นบรรยากาศที่แบบว่า
ทุกคนที่นี่
เอ่อรู้สึกว่า ทุกคนที่นี่เหมือน เหมือน เรียกว่าอะไรคือน่ารักกับพวกเรามาก
ใช
ใช่
แล้วก็บรรยากาศตอนนี้ก็คือแบบอากาศเริ่มเย็นๆแล้วแล้วก็รู้สึก
่
น่าจะมีโมเมนต์ที่พวกเราได้มีโอกาสมาร้องเพลงด้วยกัน
ใช่ ต้องบอกว่าวันนี้พวกเรามีความสุขมาก
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คือเราไม่คิดว่าทุกคนจะให้การต้อนรับเราดีขนาดนี้เพราะฉะนั้นวันนี้เพลงต่อไปเราอยากร้องเพื่อเก็บความทรงจำที่เห็นทุกคนร้องเพลงไปด้วยกันแล้วก็อยากให้ทุกคนนะครับเก็บบรรยากาศดีๆแบบนี้ไม่รู้ว่าเราจะได้เจอกันแบบนี้บ่อยๆหรือเปล่า
ใช่ครับ คืออยากจะบอกว่าสองวันที่ผ่านมาทุกๆภาพมันเป็นภาพที่เราจดจำแล้วก็จะใช้เป็นแหล่งพลังงานในการทำงานของเรานะครับมันเป็นเหมือนกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจชั้นดีเลยเรามาญี่ปุ่นครั้งนี้นอกจากได้มาเที่ยวได้มามอบความสุขแล้วเรายังได้กำลังใจและแหล่งพลังงานชั้นดีกลับไป
ครับ
ถูกต้องค่ะรวมไปถึงเราได้รับความรัก
ที่เมืองไทยด้วย
มากๆเลยสำหรับครั้งนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่นี่หรือว่าแฟนๆที่ตามมาจากประเทศไทยแล้วก็ป้ายไฟที่น่ารักมากๆขอบคุณมากๆจริงๆนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมากนะครับ
ทุกๆเสียงร้องทุกๆเสียงปรบมือเสียงกรี๊ดที่มอบให้กับพวกเรานะคะ
ครับ
แก้มเชื่อว่าเพลงต่อไปนี้จะเป็นเพลงที่เราสามารถมอบความสุขให้กับทุกคนได้เช่นเดียวกัน
ถือว่าเพลงนี้เป็นเพลงที่พวกเราอยากมอบให้ทุกคนและก็อยากให้ทุกคนร้องเพลงนี้ไปด้วยกันเพื่อจดจำภาพบรรยากาศวันดีๆแบบนี้ไปด้วยกัน ไม่เคยครับ
ฉันไม่เคยรู้คนที่สำคัญนั้นมีค่าแค่ไหน ฉันไม่เคยรู้วันที่สวยงามนั้นมีค่าเท่าไร ไม่เคยรู้เวลาที่เรามีกันนั้นดีเท่าไร ไม่เคยรู้ว่าความคิดถึงมันทรมานแค่ไหน ไม่เคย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  ไม่เคย เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคยจะลืม It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I tell you all about it when I see you again. When I see you again. Damn, who knew all the plans we blew, good things we've been through, that I'd be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh. But something told me that it wouldn't last. Had this wish of looking things different, see the bigger picture. Those were the days, how the forever pays. Now I see you in a better, better place. Yeah. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And now you're gonna be with me for the last ride. It's been a long day without you, my friend. And I tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I tell you all about it when I see you again. When I see you again. Oh, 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 When I see you again. When I see you again. See you again.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ありがとうございます
อ่าบรรยากาศแบบเมื่อกี้โอเคมาก
เป็นความทรงจำที่ดีมากๆสุดยอดมาก
ครับผมเมื่อกี้เราได้ memory ความสุขของทุกคนที่นี่เรียบร้อยครับไม่รู้ว่าตั้งใจฟังด้วยความเพราะพริ้งหรือทุกคนง่วงนอน
พวกเราสัญญาเลยว่า ใช่ ก็เป็นภาพแห่งความทรงจำเนาะแล้วก็พวกเราสัญญาว่าจะไม่มีทางลืมภาพบรรยากาศในวันนี้แน่นอนนะครับผมขอเสียงกับตัวเองด้วยครับทุกคนครับ
ครับผม เอาละฮะเพลงต่อไปเป็นเพลงสุดท้ายของพวกเรา
เอาละ ครับ
อยากให้ทุกท่านที่นั่งอยู่นั้นยืนขึ้นมาได้ไหมครับนั่งมาตั้งนานไม่เมื่อยเหรอฮะ
ยืนยืนภาษาญี่ปุ่นว่าอะไรนะฮะ
ฮะ
ทัเตะทัเตะ
ทัเตะครับผม
ทัเตะ
ทั
立 ってください。
Let's dance
ทัเตะกุดาไซ
dance
立ってください。あ りがとう
together.
Dance, dance
เย่เอ
ございま
together.
Let's dance together.
す。
อ
立ってくだ さ
Thank you very much.
い。
เย่
นะฮะ
อืมแดน
เพลงสุดท้ายเพลงนี้นะครับผม
すごい。
ใครมีแรงเท่าไหร่ใส่ให้หมด
อ่าชวนเต้นชวนเต้น
นะครับผม มาเต้นด้วยกันป่ะ
เฮ้ยเฮ้ยคนไทยโชว์สเต็ปไทยหน่อยแล้ว
One, two, three, four.
ถูกใจเธอจนได้ถูกใจเธอจนได้เมื่อเธอมาทำให้จิตใจของฉันเต้นรัวยิ่งเจอก็ยิ่งชอบยิ่งชอบก็ยิ่งกลัวรู้ไหมคนดีบางทีเธอก็ใช่บางทีก็ไม่ใช่ยิ่งเธอมีใจให้แต่บางทีเหมือนไม่มีก็เดาใจที่ได้ไม่รู้ว่าที่จริงและนั้นคิดยังไงอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันปาหัวใจทำไงจะดึงออกไปก็ดึงมันไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เพลินตลอดจะเพลอไปก่อนและเธอจะว่ายังไงชาชาลาชาชาชาลาชาชาลาชาชาชาลาชาลาชาชาชาลาชาชาลาชาชาชาลา คนมันใจง่ายก็เลยชอบคนง่ายอย่าเลยเจอฉันไว้อย่าทำให้ฉันใจสั่นบอกมาแค่สั้นๆเธอรักฉันเหมือนกันและก็ว่ากันไปอย่าทำให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันต้องหลับไม่ทันยืนจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันตามหัวใจทำไมจะดึงออกไปก็ดึงไม่ออกอย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิด ชอบมันทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง
มา ขอเล่นเวฟหน่อยมา เริ่มจากฝั่งนี้เอาเวฟไปเลย
ให้รักเดี๋ยวมันหลงเดี๋ยวมันรักฉันตั้งหลักไม่ทันเดี๋ยวจะรั้งไว้ไม่ไหวรักมันตัดหัวใจทำไง จะดึงออกไปก็ อย่าทำให้คิดเธอไม่รักฉันสักนิดเข้าใจผิดขึ้นมาฉันไม่รับผิดชอบมันทำให้เธอตลอดถ้าเธอไปก่อนแล้วเธอจะว่ายังไง ชาชาดาดาชาชาชาดาดา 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 ชาชาดาดาชาชาชาดาดา
สายย่อสายย่อมาหน่อยเร็ว
เฮ้เฮ้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ย่อลงย่อลงย่อลง
ขอบคุณครับ
ありがとうございます
ขอบคุณมากครับ
ありがとうございます
เต็มอิ่ม ขอบคุณจริงๆนะครับตั้งแต่
ถ่ายรูปขอถ่ายรูป
ได้ได้ครับเต็มอิ่มสองชั่วโมง
เอาถ่ายรูปหน่อย
ผมนับหนึ่งสองสามแล้วยกมือเฮ้ขึ้นมานะ โอเคนะ โอเค พร้อมนะ หนึ่งสองสามเฮ้ อีกรอบครับผมหนึ่ง สองสามไป โอเค
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ
อย่าเพิ่งลาเหมือนจะไปไหนเดี๋ยวต้องอยู่กับเราก่อน
ได้
ครับผม
もうちょっとここにいてください。
เมื่อกี้ถ่ายรูปกันไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวคิดว่าฮั่นกับแกงส้มต้องอิจฉาแน่เลยเดี๋ยวเรียกสองคนมาถ่ายรูปกันด้วยนะ
ได้ครับผม ขอเรียกขอเรียกพี่ครับผม
ถ่ายรูปถ่ายรูป
เหมือนเดิมเหมือนเมื่อกี้
เอาเหมือนเดิมแบบเมื่อกี้ดีกว่านะ
โอเคนั่งลงนะครับเช่นเคยครับผมเดี๋ยวผมนับหนึ่งสองสามให้แล้วพร้อมยกมือขึ้นมานะฮะนับหนึ่งสองสามไป อีกรอบครับหนึ่งสองสาม
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ありがとうございます。
คือเตรียมตัวมานานมากเลยนะ มาครบมาครบกันหกคนอย่างนี้แล้ว เราต้องขอขอบคุณจริงๆที่ครอบครัวเดอะสตาร์เนี่ยมาเป็นเกียรติกับเวทีเรานะครับ
このようにですね、ザ・スターのですね、メンバーがろくにん揃って海外で公演するのは初めてということでですね、今回ですね、東京の皆さんが来て来てという声が確かに多かったものでお願いしました。
เมื่อกี้คุยกับน้องๆนะครับ ถือว่าเดอะสตาร์เนี่ยรวมตัวกัน หก คนในต่างประเทศเนี่ยไม่เคยมีมาก่อนครับ เป็นที่ที่แรกจริงๆนะครับ ที่มีคนมาเยอะขนาดนี้นะครับ ส่วนหนึ่งเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับแฟนๆนะครับที่เรียกร้องกันเข้ามานะครับ ทั้งทางโทรศัพท์จดหมายนะครับ ส่วนตัวก็มีทำไมไม่พานะครับพี่ๆน้องๆกลับมากันอีกนะครับ พวกเราก็เลยพามาถึง หก คนเลยชอบไหมครับ
どうですか、よかったですか？はい、皆さんの応援がですね、このろくにんをこうやって揃えてですね、東京に呼んだということで、皆さんにもありがとうございます。ご連絡いただきましてありがとうございました。
ไหนวันนี้มีใครมาดูแกงมาให้กำลังใจแกงส้มมาขอเสียงได้ไหมครับ โอเคน้องตั้มครับ น้องแก้มเดอะสตาร์คนสวยครับ น้องกันครับ น้องดอม ครับขาแดนของเรานะครับน้องฮั่นครับ เราแค่ฟังเสียงกรี๊ดก็สนุกแล้ว
<laughs>
นะหลอกคนดูไปเรื่อยให้กรี๊ดให้เราเนาะ
じゃあ誰か代表でですね、一人メッセージをぜひあの皆さんにお願いしたいと思います。
นะครับเดี๋ยวขอตัวแทนนะครับใครจะขอบคุณแฟนๆนะครับที่นะครับให้โอกาสเรามายืนในเวทีนี้นะครับ
อีกครั้งหนึ่ง
ให้พี่สุดแล้วกัน
พี่ฮั่นละกัน
พี่ให้เป็นพี่สุดนะฮะ
เออ
ครับผมก็ พวกเรานะครับ พวกเราทุกคนมีความสุขมากๆนะครับผมกับการมาครั้งนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมแล้วก็หวังว่าพวกเราจะอยู่ในใจพวกคุณเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วก็หวังว่าพวกเราจะมีโอกาสได้กลับมาเจอพวกคุณอีกครับ วันนี้ขอบคุณพวกคุณมากๆครับผม
ขอบคุณมากนะคะ
はい、皆さんに本当にありがとうということでした。皆さんの心に何か残せたら嬉しいですということです。またお会いしましょうということでした。ありがとうございます。
นะครับแต่ศิลปินจากเดอะสตาร์นะครับยังไม่จากเราไปไหนนะครับเดี๋ยวจะอยู่นะครับจับรางวัลนะครับในช่วงต่อไปด้วยหลังจากนี้เนี่ยยังตามไปนะครับ นะมีเซ็นลายเซ็นใช่ไหมครับที่บูธเบอร์ยี่สิบสามเออยี่สิบสองนะครับสามารถตามไปนะครับ
ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง
แจกลายเซ็นด้วย ให้จับมือด้วย นะครับถ่ายเซลฟี่ด้วยนะครับ
はい、あのまだですね、えーと、このザ・スターの皆さんですね、ここにいて、この後抽選会にも参加していただきます。で、その後はですね、渋谷口にあるあのビーエムアイという会社のですね、えー、シーディーを売ってるところでサイン会、握手、そしてセルフィーで写真も撮れるそうですので、ぜひですね、そちらにもおいでください。
นะครับเหมือนนางงามเมื่อกี้เลยดีกว่า เดี๋ยวให้ลงไปโชว์ตัวไปยืนใกล้ๆให้แฟนๆถ่ายรูปแล้วกันครับ ยังมีเวลาจัดของนะครับ ได้ไหมครับ นะครับรบกวนให้ให้ลงไปข้างล่างแล้วยืนให้แฟนๆถ่ายรูปได้เลยครับ ตอนนี้ยังมีเวลาครับ ระหว่างรอเนี่ยครับ ทีมงานจับสลากพร้อมไหมครับ เชิญข้างนอกเลยครับ